กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินทร์นะครับ ผมเป็นหมอเฉพาะทางนะครับ ผ่าตัดหัวใจ แล้วก็ในผ่าตัดหัวใจเนี่ยยังมีผ่าตัดหัวใจเด็กหัวใจผู้ใหญ่หัวใจอื่นๆท่านสมาชิกที่เคารพครับท่านประธานครับ การเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยต่างจังหวัดผมผมอยู่เป็นอาจารย์ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ แล้วก็มีการสอนปริญญาตรี ปริญญาโทปริญญาเอกเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ความเจริญต่างๆเนี่ยมันต้องไปต่างจังหวัดทีนี้ถ้าเราดูเหตุผลของกฎหมายฉบับนี้นะครับมันเริ่มจากมีกองทุนที่สนับสนุนเอกชนแล้วก็ไม่ได้ใช้ ก็เอาเงินส่วนนี้แหละมาตั้งเป็นกองทุนเพื่อสนับสนุนนะครับถ้าเราดูในหลักการและเหตุผลนะครับ กฎหมายทุกอย่างต้องมีหลักการและเหตุผลนะครับโดยที่การจัดการอุดมศึกษาหรือเพื่อตอบสองสนองต่อการต้องความต้องการของประเทศ การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และการสร้างความเป็นเลิศในสรรพวิทยาการจำเป็นต้องมีกองทุนเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษาทำหน้าที่จัดสรรเงินกองทุนและกำกับติดตามให้มีการพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษาและการส่งเสริมความ ส่งเสริมการผลิตกำลังคน ระดับสูงนะครับเฉพาะทาง บรรลุวัตถุประสงค์ตามความต้องการของประเทศอย่างแท้จริงอันนี้เพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนะครับเราต้องแข่งขัน ยิ่งปัจจุบันนี้ โลกมันโลกเหมือนใบเดียวกันต้องมีการเปรียบเทียบ แล้วผมเห็นด้วยกับท่าน สุภชัยกับท่านประธานที่พูดเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่ไปปิดกั้น ถ้าเราไปดูมาตราสี่ ที่ผ่านมานะครับมันมีปกติอยู่แล้วเราก็ของบประมาณไปตามปกติแต่ทีนี้ถ้าเราต้องการแข่งขันกับเขาเราไม่มีคนเราต้องการสนับสนุนด้านนั้นๆซึ่งด้านนั้นๆเนี่ยใครเป็นคนเสนอล่ะครับก็เป็นพวกสภาการศึกษาต่างๆเสนอขึ้นมามันเปิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งกองทุนเนี่ยเป็นการเฉพาะในประเทศที่เงินไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ต้องใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆที่จะแข่งกับคนอื่นเขาแล้วเหมาะกับความต้องการของประเทศ ก็มีความสำคัญนะครับ ท่านประธานครับท่านผม เพิ่งประชุมนะครับมีการประชุมคุณหมอผ่าตัดหัวใจเด็กที่ขอนแก่นนะครับ ในประเทศนี้มีอยู่ประมาณสามสิบคน แล้วก็ไม่มีการผลิต ผลิตก็น้อยมาก ต้องการเงินแล้วก็ใช้เงินของทางเงินรายได้ของ ของคณะมาสนับสนุนหรือไม่ก็เป็นเงินของสมาคมวิชาชีพเข้ามาช่วย ไม่ได้ใช้งบประมาณของรัฐบาลเลยนะครับแต่ถ้ามีกองทุนเรามีการทำวิจัยเรื่องพวกนี้ออกไปอีกเนี่ย การผ่าตัดรักษาโรคเด็กหัวใจพิการเด็กกำเนิดหรืออะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งคนที่จะมารักษาเราเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยครับ ทั้งพม่าทั้งลาวทั้งเขมรนี่ก็ส่งมานะครับเวียดนามเพราะเรามีความชำนาญมากจริงๆอันนี้ผมมองให้เห็นว่าความเป็นเฉพาะทางมันมีแล้วต้องเลือกถ้าเราให้สเปซสปะซึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่มันก็จะมีคนที่เป็นกำลังผลิตขั้นสูงเนี่ยได้ยังไงครับเพราะฉะนั้นพรบฉบับนี้เนี่ยเป็นออกมาเพื่อการสนับสนุน ผลิตกำลังคนด้าน ระดับสูงด้วยนะครับเฉพาะทางจริงๆครับ ถ้าไม่ได้อันนี้ก็ใช้ก็ปกติที่เราขอได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าโอกาสที่จะไป ได้รับเงินจากส่วนต่างๆเนี่ยมันก็ลดลงเป็นตามลำดับแต่ถ้าเราขอมากองทุนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นทางกรรมาธิการเสียงข้างมากก็เลยเห็นความสำคัญแล้วก็ตรงไปตามหลักการและเหตุผลนะครับท่านประธานครับขอบคุณครับ